ด้านล่างของหน้าผาตอนกลางวัน เจ้าถามว่าข้าเป็นใครน่ะเหรอ ฮิฮิข้าเคยมีอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ มีอิสรภาพที่สุดในโลก ได้รับความเคารพนับถือจากผู้คน มีผู้คนมากมายต้องบ้าคลั่งเพราะยาเม็ดเดียวของข้า ผู้คนต่างเรียกข้าว่า บรรพบุรุษโอสถเปลวไฟ เทพเจ้าแห่งโอสถ ร่างไร้วิญญาณ อ๋ออะไรข้าปฏิกิริยาท่าทางเส้นนี้ดูเฉยๆไปหน่อยละมั้ง ยารักษาแผลขั้นหกที่ข้าให้เจ้ากิน มันช่างไร้ประโยชน์จริงๆ ขั้นหกยารักษาแผล ก็ใช่นะสิ ของเล็กๆน้อยๆพวกนี้มันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยสำหรับข้าเท่านั้นแหละ นางหนู เจ้าลองคิดดูว่าเจ้าจะให้ข้ายืมร่างบำเพ็ญเพียรสักหน่อยจะได้ไหม แล้วเจ้ายังสามารถเชื่อมกับจิตใต้สำนึกของข้าได้อีกด้วยนะ ข้าลาละอ่ะอย่าเพิ่งไปเซ ตอนนี้ข้าเป็นแค่วิญญาณโดดเดี่ยววิญญาณหนึ่งเท่านั้น หากไม่มีพลังในร่างกายของเจ้า ข้าก็จะล่องลอยหายไป ข้าสัญญาว่าข้าจะอยู่อย่างสงบในจิตใต้สำนึกของเจ้า จะไม่สร้างเรื่องใดๆให้กับเจ้าเป็นอันเด็ดขาด ขอเพียงแค่เจ้าตอบตกลง ไหยาหลวง แหวนเก็บสะสมของ สมุนไพรทั้งหมดที่อยู่ในถ้ำนี้ แล้วก็มัน จี๊บ จะเป็นของเจ้าแต่เพียงผู้เดียว ได้โปรดละ ก็ได้ข้าจะฝืนใจตอบตกลงท่านก็แล้วกัน เย้ ไม่เคยเห็นคนแก่คนไหนที่ตื้อเก่งขนาดนี้มาก่อนเลย สวนหลวงลานบ้านครอบครัวเถาซิงเสวียตอนพบค่ำ ท่านแม่ข้ากลับมาแล้ว วันนี้เก็บสมุนไพรมาได้เยอะเลยเจ้าค่ะ ท่านแม่เจ้าหวินหยาง ทำไมถึงเป็นเส้นนี้ ตอนที่ข้าไปยังดีๆกันอยู่เลย ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นางหนู ใจเย็นๆก่อน เจ้าโสมน้อยมีความสามารถในการรักษาเป็นเลิศ แม่และน้องชายของเจ้าจะต้องไม่เป็นอะไร ไม่ต้องห่วง เจ้าหวินหยาง เจ้าเป็นยังไงบ้าง วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้าไม่เป็นไร ท่านลุงรองบอกว่าจะต้องให้ความเป็นธรรมกับเถาซินหญิงและโอ้หยางเจียซิว แย่แล้ว เขาบอกว่าจะพาท่านพ่อไปด้วย จะว่าไงนะ สวนหลวงห้องนอนของยุ่นเทียนซาง ตอนพบค่ำ จวินหยาง ร่างกายของท่านแม่อ่อนแออีกนานกว่าจะฟื้นตัว เจ้าจงอยู่บ้านดูแลนาง ท่านพี่ท่าน ข้าจะไปเอาท่านพ่อกลับมา ห้องโถงบรรพบุรุษจวนเถาตอนกลางคืน คุณหนูใหญ่ซิงเสวียทำร้ายอาวุโส รังแกน้องสาว ผิดหลักศีลธรรม ตระกูลยุ่นไม่สั่งไม่สอนลูกหลาน ทำตัวไม่เหมาะกับเป็นนายหญิงใหญ่แห่งจวนเถา ท่านอาวุโสทั้งหลาย ตอนนี้พี่ชายคนโตของข้าหมดสติไป นอนป่วยติดเตียง จึงละเลยต่อการสั่งสอนลูกชายและลูกสาว ข้าเถาเทียนซิ่งในฐานะบุตรชายคนที่สองของจวนเถา ข้าไม่มีทางอื่นจึงตัดสินใจไปรับท่านพี่ใหญ่มาโดยพลการ เถาเทียนซิ่ง ดังนั้นได้โปรดท่านอาวุโสทั้งหลายได้พิจารณาว่าจะจัดการกับแม่ลูกตระกูลยุ่นเยี่ยงไร หลายปีมานี้ถึงแม้ว่าเทียนหยวนจะเป็นหัวหน้าตระกูลเถา แต่ในความเป็นจริงเทียนซิ่งเป็นผู้ดูแลกิจการต่างๆ ตอนนี้หัวหน้าตระกูลก็ไม่รู้ว่าจะฟื้นตัวขึ้นมาเมื่อไหร่ ข้าขอออกความคิดเห็นว่าให้เถาเทียนซิ่งบุตรชายคนที่สองได้สืบทอดตำแหน่งหัวหน้าตระกูลเถาแทนเป็นยังไง เทียนซิ่งเป็นตัวอย่างให้แก่ตระกูลเถาก็สามารถรับหน้าที่เป็นหัวหน้าตระกูลได้ ดีเลยดีเลย ส่วนแม่ลูกตระกูลยุ่น เรื่องนี้ก็ไม่จำเป็นให้ท่านผู้อาวุโสทั้งหลายหนักใจแล้ว